ก็ไม่กล้าชิมแล้วกลัว
ครับนี่ คนทำนะครับคุณแม่
กินพริกไม่ค่อยได้
คุณแม่ไม่ค่อยกินพริกเหรอครับทำไมทำเผ็ดเนี่ย
แต่
มันต้องเผ็ดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
โอ้สมัยแต่ก่อนกินเผ็ดอย่างนี้แหละ
อืม
แต่ต่อมานี่มันลดพริกไงกินไม่ได้คนแก่อายุเยอะแล้ว
อืม
สมัยแต่ก่อนนี่ขนาดนี้ยังเอาพริกมาผสมอีก
น่ากินมากครับพี่น้อง ไอ้นั้นลืมตัดไส้ตัน
ใส่ตัน เป็นไรหรอก
มี
อย่างนี้
ไส้ตันมีหมูสับแล้วก็หมูยอใช่ไหมฮะ
หมูยอ
วุ้นเส้นด้วยนิดนึง
แล้วก็หมูสับด้วย
เราเน้นเครื่องนะครับวุ้นเส้นใส่นิดเดียวครับ
ทำแค่นี้แหละก็ได้กินแล้ว
นี่ครับ อ๋อ
เรื่องมันไม่เยอะหรอก
ดูนะครับพี่น้อง น้ำลายไหลเลย
อร่อยมากเลย
มีไส้ตันนะ
แซ่บ
หมูยอด้วย
ๆ อ่ะ ขาดอะไรก็เสริมเอาอีกขาดไอ้น้ำปลา บางคนเขากินเค็มบางคนก็กินจืด ก็ทำพอดีพอดี เส้นถุงหนึ่งทำครึ่งถุง ไว้วันหลังอีกครึ่ง
ครับไหนขอบคุณครับ
เยอะเลย